สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอุ้มขอเอากระจกตัวล่าสุดของเจ้า iPhone 7 แล้วก็ iPhone 7 Plus นะคะ ทั้งสองรุ่นเลยเป็นสองตัวที่อุ้มชอบมากที่สุดนะคะ จะเป็นเพราะอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะความแตกต่างของทั้งสองตัวนี่เลยคือตัวหนึ่งจะเป็น ที ดี ทู Clear นะคะ หรือว่าอุ้มเรียกสั้นๆว่า ที ดี Clear ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบกระจกกระจกใสเต็มจอนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือ ที ดี Real Curve อ่าอันนี้จะมีสีด้านบนล่างแต่ว่าจะเป็นกระจกโค้งคลุมขอบนะคะ ที่อุ้มเรียกกันว่า New ที ดี นั่นเอง เดี๋ยวมาแกะทั้งสองตัวให้ดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง เจ้าตัวนี้ที่อุ้มกำลังแกะอยู่คือ ที ดี Real Curve นะคะ Real Curve ของมันคืออะไร นี่คือจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นตามสีนะคะ แล้วก็สีเนี่ยต้องบอกว่าเนียนมากๆ นี่เดี๋ยวอุ้มเปิดแบบหนึ่งปึ๊บ สีเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวเครื่องนะคะ ก็คือเป็นสีขาวกับสีดำค่ะ ถามว่าติดแล้วเนียนไหมอุ้มว่าเนียนกว่าแบรนด์ญี่ปุ่นที่อุ้มไปทดลองที่ญี่ปุ่นอีกนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้ตัวหนึ่งคือ ที ดี Clear ชื่อมันอาจจะใกล้เคียงกันนิดนึง แต่ว่าถ้ามีคำว่า Clear ก็แปลว่าใสใช่ไหมคะ พอมันใสปุ๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือนี่เลย นี่ จะเห็นได้ว่าใสเต็มเต็มจอนะคะ เป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยอยากได้มากเลย แล้วก็คำถามคือรอบข้างเนี่ยช่วยกันฝุ่นไหมถามตอบเลยว่าช่วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีเป็นยางซิลิโคนนะคะ อยู่รอบๆแบบนี้ เป็นซิลิโคนขุ่นๆนิดนึงนะคะ อยู่รอบๆแบบนี้ สิ่งที่ดีของมันคือเอ่อยางเนี่ยจะช่วยทำให้ ช่วยลดฝุ่นนะคะ ที่จะเข้าไปสู่ขอบขอบตัวเครื่องที่สำคัญแล้วมันก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ขอบจอขอบกระจกเนี่ยแตกง่ายค่ะ แต่ถามว่าทั้งคู่เนี่ยตัวไหนแข็งแรงมากกว่ากันยังต้องบอกว่าเป็นเจ้าตัว New ที ดี นะคะ คือตัวนี้นั่นเอง เพราะว่ามีความหนามากกว่านะอยู่ ศูนย์จุดสาม มิล ส่วนเจ้า ที ดี Clear ค่ะ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง มิลนะคะ นี่เลย จะเป็นแบบนี้ ส่วนสีดำเนี่ยอุ้มส่วนใหญ่จะแนะนำให้ติดเป็น New ที ดี ถ้าเป็นสีขาวหน้าจอสีขาวนะคะ ก็จะติดแนะนำให้ติดเป็น ที ดี Clear ค่ะ เพราะอะไรเดี๋ยวอุ้มมาติดให้ดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวอุ้มมาเริ่มติดแบบ ที ดี Clear กันเลยนะคะ วิธีการง่ายๆเลยก็คือเอาผ้าแอลกอฮอล์เนี่ยเช็ดๆๆนะคะ ให้ทั่วเลย แล้วก็เอาผ้าสีเหลืองตัวนี้เช็ดตาม ให้สะอาดทั้งหมดนะคะ ขอบขอบจอเนี่ยที่เวลาเราไปติดรุ่นอื่นๆ หรือว่ารุ่นที่มันมีฝุ่นเข้าเนี่ย มันจะมีฝุ่นอยู่รอบๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ตัวที่เป็น dust remover เนี่ยเอาออก ติดออกให้หมดนะคะ พยายาม ดูในที่มีแสงเยอะๆนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะมองไม่เห็นว่ามันมีเศษ เล็กๆอยู่หรือเปล่าค่ะ เอาเจ้าตัวนี้เบอร์หนึ่งนะคะ ทำการแกะเบอร์หนึ่งออก ดึงออกเลยแบบนี้นะคะ ดึงเสร็จปุ๊บให้เอามาทาบเลยนะคะ ระวังฝุ่นเข้าด้วย ทาบ ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยเราจะเห็นขอบจอนะคะ ได้อย่างง่ายๆ นี้ก็เล็งๆเอานิดนึงค่ะ ให้มันพอดีนะคะ อ่า พอเรารู้สึกว่ามันพอดีปุ๊บก็วาง จะเห็นได้ว่าตัวกระจกนะคะ จะทำการดูดเข้ามาเองเลยทีเดียวแบบนี้นะคะ ก็แล้วก็มือลูบๆขอบๆนิดนึงอ่าทีนี้ถ้าสมมุติมันมีจุดไหนที่รู้สึกว่า ตรงกลางมันอาจจะแบบไม่ได้รูดไม่ได้แบบดูดเข้าไปเองนะคะ ก็แค่ทำการแง้ม แง้มขอบๆนะคะ แล้วก็เอ่อ แล้วก็ดึงกดลงไป ทีนี้มันก็จะช่วยทำให้ส่วนที่ส่วนที่มันน่าจะมีฝุ่นเนี่ย ออกไปได้นะคะ นี่แล้วก็เอาผ้านี้เช็ดๆนิดนึง เพื่อให้ฝุ่นที่อยู่ข้างหน้านะคะ ออกไปด้วย แบบนี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้อุ้มก็ทำการติด แบบ ทรี ดี Clear เรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าง่ายมากๆนะคะ จุดเด่นสำคัญของเจ้า
แบบนี้
ทรี ดี Clear เลยอะค่ะ ก็คงจะเป็นเรื่องของกระจกที่แบบใสเต็มจอจริงๆนะคะ คือจะไม่มีส่วนสีด้านบนล่างเนี่ยมารบกวนเลย คือจะเป็นแบบใสเลย แต่อุ้มไม่ค่อยแนะนำให้คนที่ใช้สีดำใช้เท่าไหร่ เพราะว่าหนึ่งเลยคือนี่เราจะเห็นตรงขอบยางนะคะ ที่มันขุ่นขึ้นมาตรงนี้ เนี่ยอย่างชัดเจนนะคะว่าพอถือปุ๊บเนี่ยสีดำเนี่ยจะเห็นแต่ว่าสีขาวเนี่ยจะใสแล้วก็เนียนไปเลย เพราะฉะนั้นสีขาวติดแบบนี้สวยมากนะคะ แต่ว่าสีดำเนี่ยอุ้มจะแนะนำเป็นแบบ New ทรี ดี ดีกว่าสำหรับอุ้มนะ เดี๋ยวอุ้มจะมาติดแบบ New ทรี ดี ให้ดูนะคะ จุดเด่นของมันเนี่ยนอกจากกระจกจะใสแล้วก็ไม่หนามากนะคะ เพราะฉะนั้นตรงปุ่มโฮมเนี่ยก็กดสบายๆเหมือนไม่ได้ติดอะไรค่ะ น้ำหนักเครื่องก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะคะสำหรับคนที่สนใจตัว ทรี ดี Clear นะคะ ตัวนี้ก็สามารถใส่เคสได้หลากหลายแบบ เดี๋ยวตอนท้ายอุ้มมาพูดเรื่องเคสของทั้งสองตัวอีกทีนะคะ ตัวนี้จะใส่เคสได้ง่ายกว่า New ทรี ดี นิดนึง เพราะว่าตัวของมันยังเหลือนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอุ้มเปลี่ยนมา ใส่เจ้า New ทรี ดีกระจกรุ่น
ให้ดูดีกว่า
New ทรี ดี นะคะ ก็ยังเป็นกระจกที่อุ้มชอบมากที่สุดอยู่ดี เพราะว่ามันสามารถที่จะใส่กับสีดำได้เนียนมากๆนะคะ หลายๆคนกลัวว่ามีสีบนล่างแล้วมันจะทำให้เครื่องดูเล็กหรือว่าอะไรนะคะ จะบอกว่า มันค่อนข้างจะเนียนมากทีเดียว เดี๋ยวให้ดูด้วยตาตัวเองนะคะ เริ่มจากการติด ฝุ่นรอบๆออกเหมือนเดิม ดึงด้านหลังตรงนี้ออกนะคะ ดึงออกมาเลย แบบนี้ปุ๊บ ดึงออกมาปุ๊บนะคะ เล็งให้ดีค่ะว่าไม่มีฝุ่นแน่ๆ ถ้าไม่มีแน่ๆแล้วก็ติดเลยค่ะ เล็งให้ตรงนะคะ โอเค ถ้าคิดว่าตรงแล้วก็ทำการกดลงไปเลย ให้มันไล่ฟิล์ม ให้มันไล่อากาศด้วยตัวเองนะคะ แบบนี้ หลายคนกลัวว่าจะติดไม่ได้ จะบอกว่ามันติดง่ายนะคะ อย่างที่ติดให้ดูเนี่ย ติดฝุ่นให้หมดแล้วก็จะสามารถติดได้ง่ายแบบนี้ค่ะ ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อย จุดเด่นสำคัญของกระจกแบบ New ทรี ดี นะคะ ก็คือมีความแนบเนียนไปกับตัวเครื่อง แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนไม่ได้ติดกระจกนะคะ มันหนาขึ้นมา ศูนย์จุดสาม มิล ถามว่าตรงนี้เยอะมากไหมก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ เนี่ยบางคนถ้าอุ้มถือแบบนี้จะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ติดกระจกหรือเปล่า แต่จะบอกว่านี่ติดนี่ติดแบบ New ทรี ดี อยู่นะคะ ขอบข้างๆเนี่ยอย่างที่บอกมันจะโค้งลงมา นี่แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะสีดำหรือสีขาวก็ตามนะคะ ก็จะสามารถติดแบบนี้ได้อย่างสวยงามค่ะ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำแล้วก็ตอนนี้สามารถใส่เคสได้หลากหลายรุ่นแล้วนะคะอันนี้อุ้มเอามาลองให้ดู คืออุ้มอาจจะติดให้ดูตอนแรกนะคะ แต่ว่าติดปัญหาคืออุ้มมาติดฟิล์มหลังของ ไอ คิว อย่างที่บอกไป มันก็เลยไม่สามารถที่จะใส่เคสให้ดูได้ค่ะ เพราะว่าขอบข้างๆเนี่ยมันจะทำการดัน หมายถึงข้างหลังนะคะ มันจะดันเคสเนี่ยมันจะดันทำให้หลุด ขออนุญาตเอาที่อุ้มเคยลองติดให้ดูนะคะ ก็จะมีของตัวที่เป็น Just Mobile สิบ มีของ G O S นะคะ มีของ อันนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นค่ะ เป็นเป็น bumper ก็สามารถที่จะใส่ได้นะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้ Unicorn Unique นะคะ Bodycon ก็จะสามารถที่จะใส่ใช้งานได้เช่นกันค่ะ วันนี้นะคะขอฝากรีวิวของทั้ง กระจกทั้งสองแบบทั้ง ทรี ดี Clear นะคะ แล้วก็ของ New ทรี ดี แบบนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ ผ่านทาง ไลน์ iaumreview นะคะ ใส่แอดนำหน้าด้วย แอท iaumreview นะคะ ขอบคุณมากค่ะ